โซเชียลชื่นชมอดีตนักธุรกิจจีนผันตัวขายไส้กรอกข้างถนนใช้หนี้กว่า สองร้อย ล้านบาท สะท้อนใจทุนจีนสีเทาเข้ามาอยู่ในประเทศไทย แล้วทำอะไรเทาๆ ไส้กรอกไม่ยอมขาย รายงานข่าวระบุว่าถังเจียนพ่อค้าขายไส้กรอกวัย ห้าสิบสอง ปี ตื่นเช้ามาเตรียมวัตถุดิบ และย่างไส้กรอกเตรียมเสิร์ฟลูกค้าด้วยตัวเอง เรื่องราวชีวิตของธุรกิจของเขากำลังเป็นข่าวทุกหน้าในหนังสือพิมพ์ในจีน และคุณภาพการบริการลูกค้าของเขาก็เป็นที่พูดถึงไปทั่วสื่อสังคมออนไลน์ เขาได้รับการชื่นชมจากในโซเชียลมากมาย ที่วางแผนหาเงินด้วยการตั้งร้านรถเข็นข้างถนนในเมืองหางโจวทางภาคตะวันออกของจีน เพื่อใช้หนี้ก้อนใหญ่ถึง สี่สิบห้า ล้านหยวน หลังจากเขาถูกสั่งล้มละลาย สื่อต่างชาติรายงานระบุว่าพ่อค้าไส้กรอกคนนี้เคยเป็นเจ้าของภัตตาคารอาหารหลายร้านและเขาประสบความสำเร็จทางธุรกิจด้วยวัยเพียง สามสิบหก ปีเท่านั้น อย่างไรก็ตามในปี สองพันห้า เขาได้ร่วมลงทุนในอุตสาหกรรมวิศวกรรมภูมิทัศน์ หลังจากนั้นชะตาชีวิตของเขาก็พลิกผัน ยิ่งเขาลงเงินกับมันมากเท่าไหร่ เงินของเขาก็ยิ่งหายไปมากเท่านั้น ท้ายที่สุดเขาถูกบังคับให้ต้องขายภัตตาคาร บ้านและรถยนต์ของเขาทั้งหมด แต่ยังเหลือหนี้อยู่ถึง สี่สิบห้า ล้านหยวน นั่นจึงทำให้เขาเริ่มคิดวางแผนขายไส้กรอก ไส้กรอกของเขามีแต่เนื้อไม่มีแป้ง ไส้กรอกของเราปลอดภัยกว่าที่ขายในสวนสนุกหรือตลาดแน่นอน ทั้งบอกกับสำนักข่าวที่ไปสัมภาษณ์เขา และกล่าวทิ้งท้ายว่าพวกเราทุกคนล้วนต้องเผชิญกับปัญหาในชีวิตมากมาย แต่เราต้องรักษาจิตวิญญาณของนักสู้ที่ไม่มีวันยอมแพ้เอาไว้ ทำให้คนนึกได้ว่านักธุรกิจจีนที่ประสบความสำเร็จแล้วทำธุรกิจโดยไม่ต้องหนีคดี สามารถอยู่ในแผ่นดินบ้านเกิด แล้วทำธุรกิจไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ แต่เมื่อจิตวิญญาณนักสู้ไม่ยอมแพ้ก็สามารถทำเรื่องที่ถูกกฎหมาย หาเงินใช้หนี้และร่ำรวยได้ แต่แตกต่างจากข่าวในวันนี้ที่ปรากฏว่ามีกลุ่มทุนจีนสีเทามากมายหนีคดีจากแผ่นดินแม่ แล้วมาสร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศอื่น แถมยังพัวพันที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดกับประเทศตัวเองไม่ได้ อยู่ในประเทศชาวบ้านก็ต้องสร้างเครือข่ายเอาไว้เป็นกลุ่มผู้มีสีมากโดยอิทธิพล จ่ายเงินเลี้ยงเพื่อสร้างบารมีเอาไว้เผื่อวันหนึ่งโดนจับจะมีคนคุ้มกะลาหัว สืบจากข่าวรายงาน